เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วน้องแอนมองกระจกมองข้างด้านขวาด้วยนะครับ มีใครแซงขวามาไหม
ไม่มี
กดเบรกให้ช้าลงครับ ก่อนเข้าทางแยกรถต้องช้านะครับ มองแยกทางขวาไม่มีใคร มองแยกข้างหน้าไม่มีใคร ให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งของถนนเอาหมุนเลย โอเคหมุนดีครับ ถ้าหน้ารถจะไปเลนซ้ายต้องหมุนเพิ่ม เลี้ยวขวาแล้วมาเจอถนนสี่เลนนะครับ
ค่ะ
เราต้องอยู่เลนที่
สองค่ะ
2 คือเลนนี้เท่านั้นนะ เลนซ้ายสุดนะครับ ก็คือเลนที่รถฝั่งตรงข้ามเขาเลี้ยวซ้ายเข้ามา เราจะไปอยู่เลนซ้ายไม่ได้
ค่ะ
เลนทางขวามือเลนที่ 3 กับเลนที่ 4 เป็นเลนที่เขาขับสวนมาใช่
สวนมาค่ะ
เราก็จะเลี้ยวรถไปอยู่เลน3เลน4ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวตามทางแยกนะครับ ต้องรักษาเลนของตัวเองให้ได้นะ ถ้าล้ำไปเลนอื่นนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนกันได้ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ โอเคครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ มองกระจกมองข้างด้านขวา มีใครแซงขวาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เท้าขวาจากเดิมที่เรากดคันเร่งตวัดมากดเบรก
เบรกค่ะ
ค่อยๆ กดเบรกให้รถไหลอย่างช้าๆ ดีมาก ก่อนเข้าทางแยกรถต้องช้า มองขวาซ้ำอีกทีนึง เพราะบางครั้งอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นมาโดยที่ก่อนหน้านั้นไม่มีโอเค มองแยกทางขวา มองแยกข้างหน้า มองแยกทางซ้าย ให้หน้ารถเราออกไปประมาณครึ่งของถนนนั้นในระดับสายตาเราแล้วหมุนขวาเลยจ้ะ หมุนครับแล้วก็มองหน้ารถให้หน้ารถมาอยู่เลนที่
สองค่ะ
2ดีมาก คืนกลับเลย ดีครับ ถ้าเห็นว่าข้างหน้ารถปลอดภัยพวงมาลัยคืนครบแล้วล้อตรงแล้วก็กดคันเร่งได้
ค่ะ
นะครับโอเค เมื่อกี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ เจอถนน 4 เลน ต้องอยู่เลนที่
สองค่ะ
2 โอเค เดี๋ยวครูจะให้เลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ แยกข้างหน้าทางด้านขวา เลี้ยวขวาไปแล้วจะเป็นถนน2เลน
ค่ะ
นะครับ เวลาเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วให้อยู่เลนซ้ายสุดก็คือเลนที่อยู่ริมฟุตบาท
ค่ะ
นะครับเพราะเลนขวาจะเป็นเลนที่สวนมานะโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วมองกระจกมองข้างด้านขวาไม่มีใครมองแยกทางขวามีใครไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มองแยกข้างหน้าล่ะ
ไม่มีค่ะ
ในระดับสายตาเรานะที่อยู่ในรถนะครับ ให้หน้ารถของเราออกไปประมาณครึ่งถนนหมุนเลยครับปึ๊บหมุนประมาณหนึ่งรอบก่อนโอเคประมาณแค่นี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
สวยเลยนะนี่รถเราจะมาอยู่เลนซ้ายสุดแล้วโอเคพอหน้ารถเข้ามาปุ๊บเราก็คืนกลับ
ค่ะ
ดีครับ พอเห็นว่าหน้ารถตรงคืนอะไรครบแล้วนะครับล้อตรงแล้วปลอดภัยแล้วก็กดคันเร่งต่อได้เลยครับ โอเคครับนี่คือหลักการเบื้องต้นของการเลี้ยวขวานะครับ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ